สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดภาพล่าสุด ต้อย เศรษฐา ได้น้องมีบุญหลานชายตัวน้อยดูแลไม่ห่าง พามาดูโมเมนต์อบอุ่นของครอบครัวศิระฉายาที่พากันไปดูแลต้อย เศรษฐาที่โรงพยาบาลไม่ห่าง แถมมีกำลังใจจากคนบันเทิงและแฟนๆ ที่แห่ส่งไปให้ในการต่อสู้โรคร้ายด้วย เป็นที่ทราบกันดีว่านักร้อง นักแสดงรุ่นใหญ่อย่างต้อย เศรษฐาต้องพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล เนื่องจากเป็นโรคมะเร็งปอด และไม่สามารถให้คีโมได้ ล่าสุดลูกสาวอีฟพุทธิดาได้ลงคลิปโมเมนต์น่ารักน่ารักที่ลูกชายของเธอน้องมีบุญ รับหน้าที่เป็นบุรุษพยาบาลตัวน้อย คอยดูแลคุณตาไม่ห่าง เข็นรถให้ตลอดทาง โดยอีฟได้โพสต์ความน่ารักเป็นคลิปลงใน ไอ จี เผยให้เห็น ภาพปัจจุบันต้อย เศรษฐา พร้อมระบุข้อความว่า บุรุษพยาบาลน้อยขยันมาก พยาบาลบอกตกใจนึกว่ารถเลื่อนเองได้ ไม่เห็นคนเข็น คุณตาหายเร็วๆนะครับ มีบุญซ้อมไว้เข็นคุณตาเที่ยว จากที่เห็นใบหน้าของอาต้อยก็ค่อนข้างสดใส มีหลานชายอยู่เคียงข้าง พร้อมกับลูกและภรรยาที่ให้กำลังใจไม่ห่าง หลังจากโพสต์คลิปไปก็มีคนบันเทิงเช่นหน่อยบุษกร เก๋ชลดาและเชอรี่เข็มอับสร รวมถึงแฟนๆ เข้าไปส่งกำลังใจให้อาต้อยและชื่นชมในความน่ารักของน้องมีบุญ ที่ดูแลคุณตากันเพียบ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึก ดอท เน็ต ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ